เฮ้ยผีอยู่ตรงนั้น เฮ้ย ไปตายซะ โอ๊ยแตกแล้ว เป็นไงล่ะไม่นะ ก็มาดิ ไปเกิดซะแก อุ้ยมาอีกแล้วเหรอเนี่ย หน้าแหกไปดิ ไปเกิดซะแก ไม่มีใครเล่นด้วยเลยหรือไงเล่า เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย เฮ้ยนี่ก็มาบ่อยเกิน โอ้นี่ก็แอบเนียนแล้วนะ โอ๊ยอุ๊ยแตกแล้ว เฮ้ยผีอยู่ตรงนั้น โดนบ้างเป็นไง เฮ้ย ไปตายซะ ไปเกิดซะแก แตกหัวฉันได้แตก
หัวขาดช่วยเจนด้วย อึดนักเหรอ อึดนักใช่ไหม อย่าเข้ามาออกไปนะ อย่ามายุ่งกับกูนะอีผีบ้า ไปให้พ้น ถอยออกไปเลยนะ นี่นะ โอ้คืนนั้นมันยอดมาก ถอยออกไปเลยนะ นี่นะ ถอยออกไปนะอีผีบ้า อย่ามายุ่งกับกู อย่าเข้ามาออกไปนะ กล้าทำร้ายติมเหรอ หัวขาช่วยเจนด้วย อึดนักใช่ไหม แน่จริงก็จับให้ได้สิยะ ถอยออกไปเลยนะ นี่นะ บ้าจริง ช่วยด้วย
โอ้โหไปแล้วเด้อ ไปตายซะ นี่คุณตั้งใจเล่นหน่อยได้ไหม เฮ้ยนี่ก็มาบ่อยเกิน โดนบ้างเป็นไง เฮ้ย หน้าแหกไปดิ ไปตายซะ โอ้ my god มีสติหน่อย โถ แตกหัวฉันได้แตก
โอ้โห
เหมือนคุณครูฝึกลูกเสืออะ
อุ้ยมันอยู่กับฉันสวดทุกคนสวด
อืม ตรวจอยู่สามตัวเลยเนี่ย
ไป
เดี๋ยว
เห็นมันอยู่แค่ประตูล่างแล้วนะ
ได้เลยค่ะไม่เป็นไร
พี่ปักปักไปที่ล่างเลยพี่นิกกี้ปักไปเลย
ออกไม่ได้
เดี๋ยวไปรอปัก
ผีวนอยู่กับฉัน
พี่พลอยเสร็จยังครับเสร็จยัง
เสร็จแล้วจุดเลย
ช่วยด้วยจุดเลยค่ะ จุดอยู่จุดอยู่
ตู้500พี่นิกกี้ใช้ให้หมดเลย
กำลังรวม
เออไม่ทันเลยเฮียยิงงอก เออเจนอย่าเพิ่งบอกเจนมานี่มานี่เข้ามานี่นิกกี้เข้ามา
ตรงป่ามีของอยู่นะป่า
โหง่ายอย่างนี้
อยู่มันอยู่แถวนี้ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ยเจนขอโทษช่วยด้วยติมติมค่ะ
โอ้ยต่อยไม่โดน
เอออยู่ไหนอยู่ไหนเอฟหน่อยทุกคน
อย่าทำร้ายติมนะอย่าทำร้ายติมนะอย่าทำร้ายติมนะ
นี่
เออโดนไปเยอะนะ
อื
ต่อยมันเรื่อยๆเลยจ้ะทุกคน
อย่าทำร้ายติมนะอย่าทำร้าย
มึงทำอะไรโอ๊ยมึงกล้าตีกูเหรอฮะ
อืม
อีไงอีแก อีนี่ใส่ไม่ดีอ้าวอาเฉย อามาทำไมมึงอาลงที่เดิมเลยอีบ้า
หลบไงหลบ
นี่นะมึง นี่แน่สองหมัด
ไหนมันมาไหม
อุ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยอีดอกทอง
ผีอยู่ไหนวะผีอยู่ไหนวะ
ว้าว เจ๊อุ้ย
มันจะตายแล้วน่ะ
อย่าทำร้ายติมนะอีดอก
อร่อย
อืม
มึงกล้าเฟดหนีกูเหรอ
มันมาเอาฉันในโบสถ์
เก่ง เออแตก
เออ
โอ้ประคำสาปอยู่ในมือ
จะตายไปเมื่อกี้
โอ้เปิดสักกว้างน้ำเทเสียขนมอยู่
ตายแล้ว